อืม โดนครับ กัดไก่นะครับตัวนี้ ตัวนี้กัดไก่ อืมไม่ใหญ่พี่ ตัวไม่ใหญ่นะครับช่อนป๊อกป๊อก เป็นหมาย อ่างเก็บน้ำนะครับผม ลุยน้ำมาตีนี่ครับ กัดโดด สี่จุดห้า เซนนะครับผม หมายอ่างก็ ลอง กบสับนะครับสับหนักๆโดด สี่จุดห้า ครับผมสีทองครับผม สุดยอดมากๆครับ